แต่งตัวนะคะ เตรียมไปทำงานนะคะ ชีวิตต้องสู้นะคะ เดี๋ยวจักหน่อยสิไปทำงานแล้ว มาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ ช่วงหน้า Autumn Winter เนี่ยเป็นช่วงที่แบบ low มาก feeling low มาก ออกจากบ้านก็มืดนะคะ กลับเข้าบ้านก็มืดว่าซั่นเถาะเพราะว่า มันมืดมันค่ำไวนะคะ ออกบ้านก็มืดแต่เช้าๆก็7โมงเช้าจั่งซี้หรือ8โมงเช้ามันก็ทันได้มันก็ยังมืดๆอยู่ทันได้สว่างบาดนี้แฮ่งช่วงคันเกิดว่ามื้อใดฟ้าครึ้มฟ้านี่แฮ่งบ่เห็นตะเว็นเลยค่ะยามมื้อแลงมาไปเฮ็ดงานอีกก็มืดจั่งซี้อีกล่ะ เอาจั่งใดค่อยพ้อกันใหม่ <laughs> แม่บ้านไปเฮ็ดงานก่อนนะคะที่จริงก็บ่ได้หนาวมากมายหรอกแม่บ้านอยากให้คอมันอุ่นซื่อๆแม่บ้านเลยเอาผ้าพันคอมานี่ <laughs> ก็ขอตัวไปทำงานนะคะค่อยมาคุยกันมื้ออื่นเป็นจั่งใดนะคะสู้ๆจ้า เขามาก่อนหลายนาทีนะคะ เลยต้องมานั่งถ่ายอยู่ในห้อง staff มีให้มีผู้ใดมาแม่บ้านคันมาตะเวนแม่บ้านก็สิมานั่งดื่ม <laughs> Giving tonight ก่อน ดื่มจักหน่อยก่อนวันนี้อันได้ดื่มกาแฟอยู่ลืมเราก็เบิ่งนะคะ สู้ๆนะคะ คืนนี้ สาวไทยต้องสู้ เลิกงานแล้วนะคะ ต้องฟ้าวกลับไปรับลูกบ้านแล้วซื้อกับข้าวให้ลูกแล้วก็สิฟ้าวกลับนะคะ ฝนตกพร้อม เดินเร็วมากนะคะ เดินเร็วมาก โอ้ยกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ไปส่งลูกวิ่ง4โลวิ่ง4คูณ100กลับมาคาปากนะคะค่ะก่อนสิมาคาปากก็ต้องแวะซื้อแซนด์วิชให้แมทธิวซะก่อนที่ร้าน Mark and Spencer ซื้อแล้วก็ฟ้าวกลับมารถแล้วก็ขับกลับมามารับเอาลูกแล้วก็ไปส่งนะคะฝนตกรถก็ติด โอ้ยนายขับปทีจังว่าหาหมองจอดรถกลับมาหาหมองจอดรถหน้าบ้านบ่ได้ มันก็ได้อยู่แต่ว่ารถมันสิแบบหลายนะเฮาสิตันทางรถเขาแม่บ้านเลยหาหมองจอดซะก่อน เดี๋ยวจักหน่อยแม่บ้านเขาสิไปขยับรถ ชงชาดื่มสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวว่าสิไปอาบน้ำค่อยมาเบิ่งว่าแม่บ้านได้หยังกิน หิวข้าวหิวข้าวอยู่เบิดคืน <laughs> เบิ่ง YouTube แล้วหิวแต่ข้าวเห็นคนกินอันนี้ นี่นะคะ cup of tea แม่บ้าน Nice cup of tea อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเบิ่งว่าแม่บ้านได้อะไรทานนะคะทาดาสเต็กเนื้อนะคะ กับข้าวเหนียวนะคะ กับแจ่วนะแม่บ้านสิหั่นมาเบิงมาเบิงติดมันพร้อมนะคะ มักย่างดีพุ่น <coughs> แม่บ้านกินเที่ยงเที่ยงกับข้าวเช้านำกันนะคะ <laughs> เลยกินหนักแน่ <laughs> ว่าสิเซากินแบบนี้อยู่แต่เซาบ่ได้ มื้อคืนนี่ลืมกินข้าวกินนั่นแซลมอนซิมลองเบิ่งแล้วอิ่ม เลยบ่ได้กินข้าวหิวว่าซั่นโอ้ย อดได้อยู่เดะล่ะก็กินน้ำกินนั่นกินนี่เอา กินขนมล่ะมีขนมกินคือว่าล่ะบ่แม่นว่าบ่กินหยังเลย <coughs> นี่นะคะ อาหารเช้าแม่บ้าน อือหือ ขอโตกินอาหารเช้าก่อนนะคะ กินนี่แหละร้อนๆเลยชิมให้ดู ผ้าอบเสียงผ้าอบ ข้าวเหนียวก็มี ข้าวเหนียวก็ร้อนๆเลย ก็ผักนะคะ กินแล้วแม่บ้านก็จะไปนอน ค่อยคุยกันเนาะ แม่บ้านก็โตกินเขานะคะนะ ชิมให้ดูก่อน อร่อยมาก ขอตัวกินต่อนะคะเนาะ กินข้าวอิ่มแล้วแม่บ้านก็สินอนนะคะ <laughs> นี่แหละชีวิตสาวร้อยเอ็ด แฮ่งช่วงยังสิแฮ่งบ่ได้ไปไสนะคะก็ไปเฮ็ดทำงานคือแม่บ้านเว้าสู่ฟังแล้วแม่บ้านก็ไปทำงาน ส่งลูกกลับมาบ้านช้อปปิ้งซื้อกับข้าว แม่บ้านก็คุยกับพ่อบ้านอยู่นะคะว่า ยิ่งช่วงโควิดนี่แบบ มันบ่ได้ ธรรมดากะใช้ชีวิตครอบครัวนะคะแม่บ้านก็สิหนักกับชีวิตครอบครัวคือว่าพากันออกไปเดินนั่นเดินนี่ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กิจกรรมนั่นกิจกรรมนี่แต่ช่วงนี้นี่คือสิบ่ค่อยได้ไปไสเลยจั่งซี้นะนานๆออกไปนำกันทีแม่บ้านก็บอกว่าฉันคิดฮอดบ้าน ฉันคิดฮอดเมืองไทยแบบว่า มันก็ซอยบ่ได้ล่ะลางเทื่อ sometimes I'm feeling low แม่บ้านก็ว่าลางเทื่อฉันก็รู้สึก low คือรู้สึกห่อเหี่ยวหดหู่คือแบบ แต่ว่าแม่บ้านก็ต้องพยายามหาแนวเฮ็ดคือจั่งตอนนี้นี่ <laughs> แม่บ้านก็เฮ็ดYouTube คือไดอารี่แต่ละมื้อของแม่บ้านมาเว้ากับเพื่อนๆสู่ฟังจั่งซี้นะ แบบหาแนวเฮ็ดแบบ <coughs> มันเบื่ออีหลีนะคะ มันเบื่อ แต่ว่าก็บ่แม่นแต่แม่บ้านทุกคนก็เป็นคล้ายๆกันแหละ แต่ว่าสำหรับคนที่เขาเป็นคนประเทศอังกฤษเขาอยู่นี่แท้ๆ คือจั่งพ่อบ้านหรือลูกแม่บ้าน เขาก็บ่ได้มีความรู้สึก เขาบ่ได้มีความรู้สึกคือแม่บ้าน เพราะว่าเขาเกิดอยู่นี่ เขาใหญ่อยู่นี่ พ่อบ้านเขาก็เกิดอยู่นี่ ใหญ่อยู่นี่ แต่ว่าแม่บ้านก็สิมีความรู้สึกอีกแตกต่างหนึ่ง แต่ว่าลาวก็เข้าใจ ลาวก็พยายามว่า คือจั่งมื้อวานนี้เนาะ ที่ลาวพาแม่บ้านไปกินข้าว ลาวก็ถามว่า มื้อนี้อยากไปไสบ่ อยากไปไสบ่ แม่บ้านก็ โอ้ ขี้คร้านไป แต่ว่าแม่บ้านว่าอยากไปวันศุกร์ ที่จริงแม่บ้านถ้าอยากชวนลาวไปวันศุกร์ อยากไปในเมือง แต่ว่าลาวบอกว่าลาวก็บ่รับปากว่าสิไปได้ ลาวก็เลยพาแม่บ้านไปกินข้าวมื้อวานนี้นะคะ ลาวก็พยายามทดแทน แล้วลาวก็ฮู้ว่าแม่บ้าน ลาวก็ว่าเฮาบ่เห็นครอบครัวหลายปีแล้วจั่งซี้ ลาวก็เข้าใจจั่งซี้นะ แต่ย่าอยู่นี่แท้ๆนี่ก็บ่ค่อยได้เห็นหน้ากันดอกค่ะ อ้าย อ้าว ขอตัวนะคะ ขอตัวนอน มื้อแลงสู้งานต่อนะคะ ก็ดีจั่งหนึ่งที่ยังมีงานทำว่าซั่นเถาะ มีครอบครัว มีนั่นมีนี่พอได้เฮ็ด ก็สู้ๆกันไปนะคะ แม่บ้านเว้าสู่ฟังซื่อๆดอก ก็แม่บ้านเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อย่างน้อยๆแม่บ้านก็ยังมี YouTube มี Facebook มีนั่นมีนี่ให้ได้ทำ มันมีเพื่อนโซเชียลออนไลน์จั่งซี้นะ คือว่าล่ะงานแม่บ้าน งานที่แม่บ้านเฮ็ด มันก็บ่ค่อยมีคนไทยไปทำจั่งซี้นะ เมืองที่แม่บ้านอยู่ส่วนมากเขาก็สิไปทำงานร้านอาหารกัน บาดนี้ก็มันก็บ่ค่อยได้พ้อไผ เพราะว่าแม่บ้านทำงานกลางคืนอีก กะกลางคืนอีก กลางวันก็นอนจั่งซี้นะ แต่ว่าก็โอเค บ่เป็นหยัง ธรรมดา เขาก็สิมีแบบตื่นเต้นนิดหน่อยแต่ละเดือน งานวันออกพรรษาจั่งซั้นจั่งซี้ ตอนนี้ก็บ่มีแล้วนะคะ ก็ออกเฮ็ดอยู่ออนไลน์ <laughs> หลวงพ่อเพิ่นเทศน์อิหยังก็บุญผะเหวดก็เทศน์ออนไลน์จั่งซี้นะ แต่อยู่วัด วัดนี่แม่บ้านก็บ่ค่อยได้ไปเนี่ย บ่แม่นว่าบ่ค่อยได้ไป แม่บ้านก็บ่ได้ไปนะคะ แม่บ้านก็ยาก ว่าซั่นเถาะ ยากกับชีวิตเจ้าของนี่แหละ อ้าว ยังไงก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เข้ามาติดตาม มาเบิ่ง มาเป็นกำลังใจให้สาวร้อยเอ็ดนะคะ ก็สู้ๆนะคะ สู้ๆ <laughs> สู้ๆกันไปนะคะ เดี๋ยวมื้อแลงกลับไปสู้งานต่อนะคะ เมื่อคืนก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็บ่ได้นี่นะ ก็บ่ได้ crazy night not so bad last night เฮ้ย โอเคนะคะ ขอตัวพักผ่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Take care นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดเป็นกำลังใจให้สาวร้อยเอ็ดด้วยนะคะ Kapiew101 Channel ค่ะ